คำว่าฮักฮัก คำเดียวสั้นๆแต่มีความหมาย ดีต่อใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าครับ สวยๆเลยครับยามเช้าเช้า กราบสวัสดีพี่เพียงน้องชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่57ครับ ชุดใหม่ครับสวยๆเลยครับ บาดใจทุกองค์เลยครับดูให้ชอบดูให้โดนครับ สนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์แปะยิ้มครับ รายการที่2ครับ เป็นเหรียญร5ครับ ด้านหลังเป็นตาโล่ครับ เนื้อสามกษัตริย์ครับสวยๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์นองครับ พระครูธรรมกิจโกศลครับ รายการที่5ครับเป็นหล่อโบราณ พิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่6ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มครับน่าจะเป็นหล่อโบราณครับ วัดฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่7ครับเป็นหล่อโบราณแปะยิ้มครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ แปะยิ้มหลวงพ่อเงินครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่9ครับเป็นเหรียญ พระพิชิตมารครับ พระครูเทพโลกอุดรครับ จังหวัดอุดรธานีครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นเกศบัวตูมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับ หลังยันห้าออกวัดจันนิมิตรครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมืองมะขามหวานครับ รายการที่12ครับเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ เนื้อมะขามเปียกเลยครับ รายการที่13ครับ เป็นพระท่ากระดานครับหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเก่าครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่14ครับ เป็นหล่อโบราณใต้ฐานยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเตียงครับ วัดเขาลูกช้างจังหวัดพิจิตรครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จหลังตาโล่ครับ ลงรักเก่าครับ สมเด็จหลังตาโล่ครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่18ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มครับ หลังหลวงพ่อช่วงครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่19ครับเป็นสมเด็จปกโพหลังยันหลวงพ่อกวยครับ ปี2513ครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับจังหวัดชัยนาทครับ เมตตามหาอุดครับ ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าครับ รายการที่20ครับเป็นพระศิวลีครับ เนื้อดินเก่าครับ ออกมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ ศิวลีเก่าครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ รายการที่21ครับเป็นพญาครุฑหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเสงวัดบางนาครับ2522ครับ ครุฑมหาอำนาจหลวงพ่อเสงครับ มีบุญมีวาสนาครับ รายการที่22ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่23ครับ เป็นพระหูยาลพบุรีครับ หลังรูปหัวใจครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับสวยๆเลยครับ รายการที่24ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับน่าจะเป็นเบ้าทุบครับ ใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่25ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่26ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลังยันครับเปียกทองคำครับ รายการที่27ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อคำพันธ์ครับ หลวงปู่คำพันธ์ วัดธาตุมหาชัย นครพนมครับ หลังพระพุทธครับ เหรียญหลวงปู่คำพันธ์ครับ รายการที่28ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ ห่วงเชื่อมนะครับ น่าจะ24กว่าครับ รายการที่29ครับเป็นปิดตาใต้ฐานฝังตะกรุดเงินหรือเปล่าครับ หลวงพ่อมีครับ หลังยันครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่30ครับ เป็นหล่อโบราณสมเด็จโตครับ เนื้อโลหะครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จ เนื้อผงแหวกม่านครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ รายการที่32ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขครับ น่าจะเป็นจี้หรือล็อกเก็ตครับน่าจะเป็นจี้ครับฝังเพชรครับ ฝังเพชร10 กะรัตครับ เปียกทองคำครับ สวยๆเลยครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่33ครับ เป็นปั๊มเตารีดครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับหน้าอาปาเช่ครับเนื้อโลหะครับ รายการที่34ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ ปริสุทธโธครับปี 2517ครับหลังยันครับ อำเภอด่านขุนทดครับด่านขุนทดนครราชสีมาครับ รายการที่35ครับ เป็นสมเด็จสายลุงครับ เก่าๆเลยครับ สมเด็จสายลุงเจ็ดสีครับ รายการที่36ครับ เป็นพระท่ากระดานครับเนื้อชินครับ เนื้อชินสนิมแดงครับ หลังรูปหัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่38ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดท่ามะไฟครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่39ครับ เป็นพระเนื้อดินครับพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ สวยๆครับ300 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่40ครับเป็นรูปถ่ายกระจกครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับรูปถ่ายขาวดำครับ รายการที่41ครับเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อทวดครับ หลังสถูปเจดีย์ครับ รายการที่42ครับ เป็นวัดเกตชัยโยครับเก่าสภาพใช้ครับ บิ่นตรงมุมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่43ครับเป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อทองผสมครับ รายการที่44ครับเป็นพระสมเด็จ ลงรักครับลงรักเก่าครับ สมเด็จฐานสิงห์ครับ หลังปั๊มรูปพญาครุฑครับ พญาครุฑมหาอำนาจครับ รายการที่45ครับเป็นเหรียญร9ครับ อยู่ในกล่องกำมะหยี่เลยครับ สวยๆแล้วครับหน้ากากทองครับ มาดูถาดที่2บ้างครับ รายการที่1ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับ หน้าทองคำครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดหลังพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับออกวัดศรีสุตารามครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ2460ครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเขาครับ เหรียญสามอาจารย์ครับ2519ครับ หลังยัน5ลาภผลภูลทวีครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับ หลังยันครับ วัดวังสับพรสครับรุ่นพิเศษครับจังหวัด จันทบุรีครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับเปียกทองคำครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเลยครับ รายการที่8ครับ เป็นพระปางไสยญาติครับ ลงรักปิดทองเก่าครับเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ปิดทองเก่าเดิมๆเลยครับ รายการที่9ครับเป็นเหรียญชินราชหล่อโบราณครับ หลวงพ่อโบยวัด มะนาวครับสุพรรณบุรีครับ รายการที่10ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรหลังยันครับ น่าจะเป็นรุ่น ต่างหูยายซิมครับ สภาพใช้ครับ รายการที่11ครับเป็นหน้า เป็นเนื้อผงครับ ด้านหลัง เป็นรูปพระพุทธครับเป็นเหรียญ ฝังเหรียญครับ ฝังเหรียญเนื้อโลหะครับ รายการที่12ครับเป็นปิดตาหล่อโบราณครับ หลวงปู่เสงวัดบางนาครับ กรุงเทพมหานครครับ ปิดตาเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็น100 ปีครับ100 ปีวัดระฆังครับ ปั๊มหมึกรูประฆังครับ รายการที่14ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ ปี12ครับ เจ้าของน่าจะคล้องบูชาครับ เก่าๆเลยครับ เก่าๆครับผ่านศึกมาเยอะครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ น่าจะกระโดดน้ำหนีครับ สนิมขึ้นเลยครับ รายการที่15ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อตาบครับ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงครับจังหวัด สระบุรีเลี้ยวขวาครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่16ครับ เป็นสังกระจายบุเงินเก่าครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับ สังกระจายรูปหล่อพุงพุ้ยครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ หล่อล่ำเพอร์เฟกครับ สวยๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่18ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโต วัดบางพลีสมุทรปราการครับ รายการที่19ครับ เป็นปางนาคปกครับหล่อโบราณครับ เนื้อเปียกทองคำเลยครับ เก่าๆเลยครับ ฝังพลอยครับ ฝังพลอยตรงพระอุระครับ ฝังพลอยไพลินครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ เนื้อชินตะกั่วรองพิมพ์ครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่21ครับ เป็นพระกุหูยานครับ หูยานลพบุรีหลังลายผ้าครับ ออกเนื้อชินเงินเลยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระสมเด็จหลังเจดีย์ครับหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ สมเด็จฐานคู่หูติ่ง หลังเจดีย์ครับ รายการที่ 23 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ หลังยันครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ เมืองส้มโอหวานครับ รายการที่ 24 ครับเป็นหล่อโบราณพระชัยวัฒน์ครับ เนื้อออกเมฆสิทธิ์เลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสอนครับรอดครับ หลังยันครับ เหรียญเก่าๆ เหรียญเก่าๆค่ำๆเลยครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังครับ สมเด็จเงินล้านครับเก่าๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับ 2484 ครับ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อ หลังยัน5ครับ จังหวัดสมุทรสาครครับลาภผลภูลทวีครับ รายการสุดท้ายครับเป็นตะกรุดมหาอำนาจครับ เนื้อสามกษัตริย์ครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมืองมะขามหวานครับ หลวงพ่อทบครับ ตะกรุดมหาอำนาจครับ เมตตามหาอุดครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ แต่จุกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ